ไม่กับที่ทุกคนเฝ้ารอมาทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพอตอ หรือฝ่ายทางนี้ รอวันนั้นวันเดียวเลย แต่ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ อันนี้ก็ยังว่าละค่ะ แค่วันเดียวยังทำไม่ได้เลยแล้วถ้าอยากทำทำไมต้องมาแสดงออกมาให้คนเห็นเงียบๆไม่ได้หรืออย่างไร แล้วก็เอาไปตีความว่าตีกรอบ ใครจะตีกรอบเธอได้ไม่มีใคร ตีกรอบเธอได้สักคนแม้แต่พ่อแม่เธอเธอก็ยังไม่ฟัง แล้วก็มีแม้แต่ตอนเนี้ย
คุณแนะนำสวัสดี
หรือตลอดมาเธอจะเชื่อฟังใครก็แล้วแต่แต่สุดท้ายเธอก็จะไม่ทำ เพราะเธอเป็นประเภทที่ ทำเสร็จแล้วถึงจะมาบอก
ไม่นางเป็นคนที่แบบเชื่อมั่นตัวเองสูง
พ่อแม่ก็อุตส่าห์บอกว่าโอ้ลูก
แล้วก็เป็นคนที่มีทิฏฐิสูงเป็นคนที่มีอคติด้วย
ถ้าลูกจะแรดก็ไปแรดวันอื่นก็ได้อะไรเงี้ย ไปแรดที่
ตรงเนี้ย
ไกลหูไกลตาก็ได้อะไรเงี้ยไม่ต้องแรดออกตัวขนาดนี้อะไรเงี้ย
ชอบ ชอบให้คนแบบว่า
ก็เตือนด้วยความหวังดีแม่พ่อแม่ถูกไหม
เยินยอนางไง อืม
ก็ยังไม่วายโดนเพื่อนของเด็กหญิงแรดเนี่ยด่าเสียหายหายยับเลยอะไรเงี้ย <laughs> มีความรู้สึกเป็นอย่างนั้นนะผมมีความรู้สึกเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ถ้าไม่มี FC ก็คงไม่มีใครมาด่าแทนใคร อือฮึ ง่ายๆเลยอย่าบอกว่ารักกันผูกพันกันไม่ใช่ค่ะ อันที่เด่นๆอยากเอาชนะ นี่สัมผัสได้อย่างแรงเลยนะคะ <laughs> รู้สึกว่าทำไมทุกคนชอบมากเลยคุณ MC เหมือนละครสองเรื่องเลยวันนี้อะไรนะเรื่องแรกอะไรนะ เมียน้อยกับเมียหลวงอันนี้เรื่องที่สอง
<laughs> เมียน้อยกับเมียหลวง
แรด ขอไม่เงียบอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> คุณคุณสวัสดี
พอดี <laughs> ต้องการผลกระทบทางด้านทัวร์ <laughs>
นะชู
รู้สึกว่า จืดจางทางด้านทัวร์มาหลายอาทิตย์นะฮะอะไรอย่างเงี้ย
นะชูคุณเอเมซิกต้องการทัวร์ค่ะแอดมินคุณนี่เตรียมแพ็กเกจทัวร์หรือยังนี่คุณพี่หลายๆต้องมาต้อนรับทัวร์ด้วยนะคะแล้วก็คุณพี่ต้อยด้วย คุณต้อยบอกว่านิทานผสมผสานคดีอาจารย์มาแล้วค่ะ ละครค่ะละคร <laughs> คุณเลมอนนะคะแป๊กช่วยต้อนรับทัวร์ด้วยนะคะแอดมินคุณนี่จะเขียนแพ็กเกจทัวร์แล้วนะคะ
<laughs>
คุณติ๋มบอกว่านะแป้งพูดอยู่ค่ะนางเป็นคนอยากเอาชนะคนอื่นนะคะ เนาะ
ด้วย เป็นคนที่เป็นคนที่ใช่ใช่
โอ้ อันนี้ คุณแม่หนู USA ยังอยู่เลยนะคะ
นางเป็นคนที่แบบว่า
คุณกุมภาบอกว่าพรุ่งนี้อาจารย์บินมาแน่นอนเลยแต่เช้า
ไม่ ยอมไง ไม่ยอมน้อยหน้าใครอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเนี่ยแหละ
คือ
ด้วย
ที่เราพูดกันอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้อยากจะมาโยโย่ให้เธออารมณ์ไม่ดีหรือการทำ YouTube ใดๆก็แล้วแต่
แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า อิจฉา อิจฉาคนอื่นเขาด้วยแหละ
แต่บางสิ่งบางอย่างการพูดไปน่าจะเป็นการเตือนสติตัวเองได้เพราะไม่มีใครจะบอกเตือนได้เลยปากก็รับปากแหละค่ะค่ะค่ะ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วก็ไปทำก่อนแล้วถึงมาบอกว่าขอโทษค่ะทำไปแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยเธอทำแบบนี้กับทุกคนจนติดเป็นนิสัย ทำแล้วให้คนอื่นมายอมรับในสิ่งที่ทำแทนที่จะ บอกก่อนแล้วถึงไปทำการไม่ฟังคนอื่นมีมานานแล้วแล้วก็ไม่ได้หวังจะให้เธอมาฟังเรา เพียงแค่ฉุกคิดบ้างฉุกคิดบ้าง ในสิ่งที่เป็นมาอยู่ตอนนี้เพราะความเมตตา การให้ใจ จากทุกๆคนที่มีตลอดมา แต่กลับเอา ใครก็ไม่รู้ที่อยู่ตรงกันข้ามมาลายล้อมกับตัวเอง
<laughs>
อยู่กับพวก จ้องที่จะลุมขย่ำกัน
นางชอบเดอะแก๊งไง
หาผลประโยชน์แล้วก็ผลักไสไล่ส่งไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดียกตัวอย่างคุณหนูนาเลยวันนี้
นางชอบเดอะแก๊ง
ประเด็น ที่ร้อนแรงแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเธอก็จะไม่เหลือใคร
<laughs>
เนี่ยถ้าเกิดว่าได้พูดคุยกับป๋าชั่งแม่งดูเธอก็อาจจะมีอะไรที่
ชอบเดอะแก๊ง and ทนาย <laughs>
เตือนใจตัวเองได้บ้างเพราะอะไรรู้ไหม ดิฉันก็ได้มีโอกาสไปฟังป๋าชั่งเนาะ ก็จะเป็นสไตล์แบบสาวประเภทสองซึ่งจะมีความรุนแรงจิกกระชากดึงสติ ก็เลยทำให้อาจจะ แนวนี้อาจจะเตือนสติกันได้มากกว่าการที่จะพูดดีๆกันใช่ไหมคะป๋าชั่งมันต้องมีหลายแบบเนาะในการพูดเตือนสติบอกกล่าวกันนะคะ
ใช่ ถูกต้อง
อ๋อ อะไร what do you want ทนายเหรอ
ไม่บางครั้งถ้าเราพูดอะไรที่แบบว่า
ก็ว่าจะอยากพูดถึงอยู่เห็นเขากำลังยุ่งๆเรื่องเกี่ยวกับ
พูดอะไรที่แบบอ้อมๆอ่ะ มันจะไม่เข้าใจไงเข้าใจไหมคนมันจะไม่เข้าใจ
อะไรนะ สืบเนื่องมาจากที่ดินพบท5ใช่ไหม
ถึงจะเข้าใจอ่ะ
พบท 5เดี๋ยว
ถึงจะเข้าใจแหละ แต่บางครั้งอ่ะ คนที่เราตักเตือนเขาไปเนี่ยเขาจะเออ โอเคไม่เป็นไรหรอกนะ อย่างนี้ไงเขาก็จะคิดไปอย่างนี้เข้าใจไหม เออ บางครั้งมันต้อง ตรงๆเลยนะแล้วฟาดแรงๆไปเลยนะแบบเพี้ยอย่างเงี้ย คือครั้งเดียวแบบเพี้ยเดียวให้สะดุ้งอย่างเงี้ยเออ จะได้แบบว่า ฉุกคิดขึ้นมาเออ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 เว้ยอย่างนี้ไงเข้าใจไหม ถ้าเราใช้คำแบบว่า พูดอ้อมๆคือไม่ตรงๆไม่หวดตรงๆเลยเนี่ย บางทีเขาจะลืมไงเข้าใจไหมล่ะ คนที่เราพูดถึงเนี่ย ที่เราอยากจะเตือนอะไรเขาเงี้ย เขาจะ ไม่ทันฉุกคิดไงว่าเออไม่เป็นไรหรอกวะ ก็เหมือนคล้ายๆเขาเรียกอะไรล่ะ เขาเรียก ไปเตือนเหมือนกับเราทำผิดกฎ YouTube อย่างนี้แหละเข้าใจไหมมันจะมีแบบเตือนเตือนครั้งที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ <laughs> เหมือนว่าเอ้ยโอเคนะอันนี้มีเตือนมาแล้วนะครั้งหน้าห้ามทำผิดนะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะอย่างนี้ไงคือตรงๆเลยแบบฟาดไปทีเดียวแบบพั่วลงไปอะไรอย่างเงี้ย ให้สะดุ้งก่อนจะได้ จะได้มีสติกลับคืนมาไงเข้าใจไหม